สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มีรถบ้านเข้าใหม่มารีวิวค่ะ คันนี้เป็น Toyota Yaris นะคะ พี่ๆค่ะ Toyota Yaris คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว S Limited นะคะ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบ ค่ะพี่ๆค่ะ ปี สองพันสิบ นะคะ เราขายที่ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พี่ๆค่ะ ได้สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ มีสเกิร์ตรอบคันนะคะ สีสันสวยงามค่ะ มีแต่งสเกิร์ตมารอบคันค่ะ เป็นตัว S Limited นะคะ พี่ๆขาภาษี หกเก้า ค่ะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะ ยางเป็นยางมิชลินปี ยี่สิบสาม นะคะ พี่ๆขา ยางมิชลินปี สองสาม นี่ค่ะ ด้านหลังจ้าพี่ๆ เป็น S Limited เดี๋ยวเราไปชมว่ามัน Limited ยังไง ไปชมภายในกันค่ะ ภายในของเขาจะเป็นสีดำนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะพี่ๆ เกียร์ออโต้ วิทยุเดิมโรงงานนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าค่ะพี่ๆค่ะ กระจกปรับข้างไฟฟ้านะคะ คันนี้ได้ปุ่มสตาร์ทนะคะพี่ๆค่ะ เป็นกุญแจ keyless มีกุญแจสองดอกนะคะ กระจกปรับข้างไฟฟ้า ใช้งานได้ปกติครบทุกบานนะคะ ข้างบนของเขาจะเป็นสีดำค่ะ เบาะผ้าสวยๆเลยค่ะ ไม่ช้ำนะคะพี่ๆค่ะ กุญแจอยู่ไหนนะ ผ้าเดิมๆเขาเลยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านค่ะ พื้นพรมสะอาดสะอ้านค่ะ เบาะพับได้นะคะพี่ๆ เบาะพับได้ทั้งสองข้างค่ะ มีเลื่อนปรับระดับได้ด้วยค่ะ เป็นกุญแจคีย์เลสสองดอกนะคะ อขอดู ข้างหลังค่ะพี่ๆ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ พี่ๆขาคันนี้ไม่เคยติดแก๊สค่ะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ ยางอะไหล่พร้อม มีอุปกรณ์แม่แรงอยู่ค่ะ น็อตหลังค่ะ เดี๋ยวเราไปชม นี่พี่ๆประตูบานหลังใส่ขวดน้ำได้ใส่ แขวนของได้ค่ะ มีกระเป๋าหลังหนึ่ง ปึ๊บ ประตูด้านหน้าค่ะพี่ๆด้านหน้าฝั่งผู้โดยสารนะคะ ฝั่ง passenger ค่ะ แอร์แบ็กคู่ พื้นพรมสวยๆแบบนี้เลยค่ะ รถบ้านนะคะ สวยๆเดิมๆ กระจกเดิมทุกบานภาษีหกเก้านะคะ พี่ๆค่ะ ภาษีต่ออีกทีปีหน้าเลยค่ะ นี่ค่ะ ห้องเครื่องของเขา สะอาดสะอ้าน น็อตฝาโปร่งไม่ขยับนะคะ มีเหรียญบาท เหรียญสิบ โตโยต้า เดิมๆค่ะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็กลับมาฟังเสียงเครื่องกันค่ะ นี่ใส่กุญแจลงไปในเก๊ะปุ๊บ ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เราก็กดสตาร์ทได้เลยนะคะ เหยียบเบรกตึ๊บ นี่พี่ๆค่ะ แอร์เป็นปรับ manual นะคะ เย็นฉ่ำค่ะพี่ๆ วิทยุใช้งานได้ปกติค่ะ นี่ค่ะ ใช้งานมาแล้ว สองแสนสี่หมื่น นะคะ พี่ๆค่ะ สองแสนสี่หมื่น ค่ะ เกียร์ออโต้ เราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันค่ะ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ พี่ๆค่ะ เครื่องนิ่งๆนิ่มๆกันเลยค่ะ สีสันรอบคันสวยงามค่ะพี่ๆ นี่ มันมีสเกิร์ตมันก็จะหล่อเท่แบบนี้ เปิดไฟ มีไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะพี่ๆค่ะ มีไฟเลี้ยวตรง ตรงกระจกค่ะ สองพันสิบ นะคะพี่ๆค่ะ คันนี้ปี สองพันสิบ ราคาเพียง หนึ่งสี่เก้า เท่านั้นนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ได้รถ สวยๆเท่ๆตัว limited ไปใช้งานค่ะ พี่ๆค่ะ น่ารักปุกปิก แอร์เย็นฉ่ำนะคะ พี่ๆคันนี้ พี่ๆท่านไหนที่กำลังหารถเก๋งคันเล็กนะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ พี่ๆ สวยงามค่ะคันนี้ รถบ้านมือเดียวป้ายแดง เครื่องเดินนิ่งๆ นิ่มๆเลยค่ะ รถคันนี้อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ พี่ๆขา อยู่กรุงเทพมหานครเขตหลักสี่ค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อดูรถทดลองขับได้นะคะ อ๋อ เราแกะไอ้นี้ให้ดูก่อน โอ้ยแกะไม่ได้ สวยๆเดิมๆค่ะพี่ๆขาไม่มีชนนะคะ มีเล่มเอกสารพร้อมโอนนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจก็ เข้ามารับชมทดลองขับได้ค่ะ รถถูกกฎหมายแน่นอนโอนได้ล้านเปอร์เซ็นต์ มือเดียวป้ายแดงเลยค่ะพี่ๆ เป็นตัว limited ด้วยนะคะ หายากค่ะ แกะยากหน่อยเพราะว่า น้องไม่เคยแกะ ค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจรถคันนี้ก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด หก สอง ศูนย์ สอง นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า เจ็ด หก สอง ศูนย์ สอง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่ๆค่ะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ